สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการแชมเปี้ยนชิพลีก 2025 ซึ่งเป็นรายการรับเชิญนะครับ เฉพาะท็อป 25 คนของโลกนะครับ โดยทำการแข่งขันกันที่เมโทเรียอารีนาเมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษนะครับ รายการนี้เป็นรายการรับเชิญ เฉพาะท็อป 25 คนของโลกทำการแข่งขันแบบเป็นกลุ่มนะครับ แบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละ 7 คน แข่งขันระบบ 3 ใน 5 เฟรม อันดับ 1-4 จะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟเพื่อชิงแชมป์กลุ่มนะครับ ส่วนอันดับที่ 6 และ 7 ตกรอบอัตโนมัตินะครับ แชมป์เก่ารายการนี้ครับ ฉลามหินมาร์คเซลบี้ เอาชนะโจโอคอนเนอร์ 3-1 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break 147 แต้มนะครับ มี 3 คน จอห์น เฮกกินส์ คาเรน วิลสัน และโจ โอคอนเนอร์ ผลแข่งกลุ่ม 1 ประจำวันที่ 3 มกราคม 2568 มีดังนี้นะครับ แข่งขันระบบ 3 ใน 5 เฟรม แกรี่วิลสัน เอาชนะคริสเวกลิน 3-1 เฟรม โฮเซน วาฟีอี เอาชนะแจ็คโจนส์ 3-2 เฟรม พังจุนซู เอาชนะคริสเวกลิน 3-0 เฟรม แจ็คโจนส์ เอาชนะแกรี่วิลสัน 3-2 เฟรม ไรอันเดย์ เอาชนะเอเลียสเลสเซอร์ 3-1 เฟรม โฮเซน วาฟีอี เอาชนะเอเลียสเลสเซอร์ 3-1 เฟรม คริสเวกลิน เอาชนะแจ็คโจนส์ 3-2 เฟรม ไรอันเดย์ เอาชนะพังจุนซู 3-2 เฟรม โฮเซน วาฟีอี เอาชนะแกรี่วิลสัน 3-1 เฟรม พังจุนซู เอาชนะเอเลียสเลสเซอร์ 3-1 เฟรม คริสเวกลิน เอาชนะโฮเซน วาฟีอี 3-2 เฟรม แจ็คโจนส์ เอาชนะเอเลียสเลสเซอร์ 3-1 เฟรม ผ่านไปครึ่งทางนะครับสำหรับกลุ่ม 1 นะครับ ผู้นำกลุ่มก็คือโฮเซน วาฟีอีนะครับ แข่งไป 4 แมตช์นะครับ ได้มา 11 เสีย 7 บวกอยู่ 4 อันดับ 2 แจ็คโจนส์ แข่งไป 4 ได้มา 10 เสียไป 9 นะครับ บวกอยู่ 1 อันดับ 3 ผังจุนซูนะครับ แข่งไป 3 ได้มา 8 เสีย 4 บวกอยู่ 4 นะครับ อันดับ 4 คริสเวกลิน แข่งไป 4 ได้มา 7 เสียไป 10 ลบ 3 นะครับ อันดับ 5 ไรอันเดย์นะครับ แข่งไป 2 ได้มา 6 เสียไป 3 บวกอยู่ 3 นะครับ ส่วนอันดับที่ 6 แกรี่วิลสันนะครับ แข่งไป 3 ได้มา 6 นะครับ เสียไป 7 ติดลบ 1 นะครับ อันดับที่ 7 เอเลียสเลเซอร์แข่งไป 4 ได้มา 4 เสีย 12 ติดลบ 8 นะครับ ต้องบอกว่าอันดับ 1-5 ของกลุ่มนะครับ ยังมีโอกาสพลิกผันกันเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อไปเป็นตารางแข่งกลุ่ม 1 ประจำวันที่ 4 มกราคม 2568 นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 18.00 น.นะครับ แข่งขันระบบ 3 ใน 5 เฟรม มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 จะลงสนามช่วงเวลา 18.00 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ คริสเวกลิน พบกับไรอันเดย์ แกลลี่วิลสัน พบกับเอเลียสเลเซอร์ ต่อไปช่วงเวลา 19.30 น.นะครับ โฮเซนวาฟีอี พบกับพังจุนซู แจ็คโจนส์ พบกับไรอันเดย์ ต่อไปช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ คริสเวกลิน พบกับเอเลียสเลเซอร์ แกลลี่วิลสัน พบกับผางจุนซู ต่อไปช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ โฮเซนวาฟีอี พบกับไรอันเดย์ แจ็คโจนส์ พบกับผางจุนซู แกลลี่วิลสัน พบกับไรอันเดย์ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ เซนจูรี่เบรก 135 แต้ม แจ็คโจนส์ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ